ขออนุญาตเพิ่มเติมท่านรองปลัด คือทางเราเนี่ย ไม่ได้คิดว่าจะมาบอกว่าให้ท่านมายืนยันว่าสิ่งที่ท่านทำเป็นเรื่องที่กฎระเบียบได้ให้หรือไม่ให้นะฮะทางเราจะมาบอกท่านว่า ประชาชนเขาไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงนะครับ ท่านอย่าหลงประเด็นนะ ประชาชนเขาไม่เชื่อ ข้อหนึ่งเราก็เลยบอกว่าให้ท่านไปหาโรงพยาบาลอื่นหมอคนอื่นที่ไม่ใช่หมอราชทัณฑ์ ไม่ใช่หมอโรงพยาบาลตำรวจ ประชาชนเขาบอกว่าซุยเหียกันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วท่านต้องไปหามาครับ ว่ามีโรงพยาบาลไหนที่เป็นกลาง ที่ประชาชนจะเชื่อถือได้ ส่วนจะใช้กฎระเบียบข้อบังคับของราชทัณฑ์หรือข้อบังคับระเบียบของกระทรวงยุติธรรมอันไหนท่านต้องไปศึกษาดูครับ เพราะเป็นหน้าที่ของท่าน ถ้าท่านยังใช้ระเบียบข้อบังคับเดิมที่ท่านพูดเมื่อสักครู่นี้ ท่านจะเป็นจำเลยของสังคมนะครับ สังคมเขาไม่เชื่อว่าคุณทักษิณป่วย
เมื่อกี้ผมพูด
นี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเอาให้ชัดๆคุณทักษิณเข้ามาอยู่ในคุกยังไม่ได้นอนสักคืนเลยนะครับ คนเขาตั้งคำถามคนเขาพูดล่วงหน้าบอกว่านี่จะเป็นละคร เขาจะบอกว่าทักษิณจะไม่ได้นอนคุกจะได้นอนที่บ้าน หรือท่านจะให้ละครมันสมบูรณ์จบแบบบริบูรณ์ครับ ถ้าท่านคิดว่าจะให้มันไม่จบแบบที่คนเขาคาดการณ์ท่านต้องทำให้ความจริงมันปรากฏ อันนี้คือข้อเรียกร้องของพวกเราเพราะฉะนั้นแล้ว ท่านไม่ต้องอ้างระเบียบเรารู้อยู่แล้วว่าท่านเป็นข้าราชการต้องทำตามระเบียบ แต่ระเบียบมันต้องสอดคล้องกับความเป็นธรรม ประชาชนยอมรับได้ ไม่ใช่เลือกปฏิบัติกับบางคนแต่ปฏิบัติกับคนส่วนใหญ่อีกแบบหนึ่ง ผมก็เป็นหนึ่งในผู้เคยถูกต้องโทษนะครับ ผมไม่เชื่อหรอกว่าเข้าไปแล้วจะได้รับการดูแลแบบนี้ ท่านบอกว่าถูกกักโรค10 วันอ่ะมันมาหลังโควิดเมื่อก่อนมันไม่ได้แยกแบบนี้ ไปถึงก็ตัดผมเลย แล้วมาอ้างว่าเพราะทักษิณอายุเกิน70ไม่ต้องตัดอันนี้ผมรู้ แต่ต้องแถลงให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันแล้วคน70คนอื่นถูกตัดผมหรือเปล่า ท่านต้องเอามาโชว์ให้สื่อมวลชนเขาดู คนเขาก็เลยสงสัยเขาถามแม้กระทั่งเรื่องเสื้อผ้าเพราะคนมันติดภาพว่า คนออกมาจากคุกต้องใส่ชุดออกศาลท่านนึกออกไหมชุดสีน้ำตาลอ่ะ แต่ว่าผมมาเขียนใน Facebook ว่าชุดออกศาลอ่ะมันสำหรับนักโทษที่ออกศาลถ้าอยู่ในเรือนจำอ่ะมันใส่แค่กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินกับเสื้อยืดอันนี้เราไม่ว่ากันแต่ต้องปฏิบัติให้เท่าเทียมกัน ส่วนเรื่องของการขออภัยเรื่องการลดโทษอันนี้มันยังไม่ถึง เราจะเฝ้าติดตามดูว่า กระทรวงยุติธรรมกรมราชทัณฑ์จะทำตามขั้นตอนหรือเบสิกปกติหรือไม่1 ใน 3อะไรอย่างนี้เขาท่องกันมาหมดคนที่เคยติดคุกท่องกันทุกวันเลย หรือแม้แต่คนที่ศึกษากฎหมาย ท่านอย่าทำให้มันผิดก็แล้วกันและท่านจะเป็นจำเลยของสังคมที่ไม่ใช่แค่ทักษิณ
แน่นอน